สวัสดีครับ ผมทองพูนจักรยานน้ำนะครับ มาวันนี้ก็จะมานำเสนอ จักรยานน้ำ ปี 64 ลำที่2นะครับ ก็หลังจากลำแรกเสร็จแล้วก็เริ่มต้น ทำลำที่2ต่อนะครับ ก็ลำที่2นี้นะครับก็จะ ใช้ทุ่นพลาสติก 4ทุ่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าการวางทุ่น จะวางลักษณะ ทุ่นเดียวเรียงยาวนะครับ เพื่อที่จะให้ มองดูแล้วจักรยานน้ำดู ปาดเปรียวแล้วก็เรียวนะครับ แต่จะยาวนิดนึงนะครับ ความคล่องตัว แล้ววิ่งน่าจะ วิ่งได้ดีกว่านะครับ แต่ว่า ก็มีข้อเสียก็คือยาวแล้ว เวลาขนย้ายอาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับไม่เหมือนการวางทุ่นเหมือนกับลำแรกนะครับ เวลาทำนะครับคงจะได้นำเสนอให้ท่านได้ชม เป็นช่วงๆไปนะครับผมจะแบ่งเป็นตอนๆเนื่องจากว่า ยังทำงานประจำอยู่นะครับก็ ไม่สามารถที่จะทำติดต่อกันรวดเดียวจนจบนะครับก็วันหยุดทำงานถึงจะได้มาทำนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะเริ่มต้นทำตัวยึด ทุ่นพลาสติกนะครับเป็นงวดนี้จะใช้เหล็กกล่องนะครับ เป็นเหล็กกล่อง1นิ้ว คูณ2นิ้วนะครับ ก็ความหนา 1.5 มิลนะครับ ความยาวทุ่นพลาสติกต่อ1ชิ้นนะครับจะยาว173เซนติเมตรนะครับ ก็ถ้าเราต่อกัน2อัน2ทุ่นนะครับ ก็จะ เป็น3เมตร ประมาณ3เมตร40เซนติเมตรนะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับ
ขอขอบคุณ ผมทองพูนยูทูบเบอร์มือใหม่ ขอกำลังใจ กด subscribe ช่วยฝัน ถ้าหากแฟนแฟนเป็นกำลังใจ ช่วยดัน ยูทูบเบอร์ที่ใฝ่ฝัน คงจะอยู่ ไม่ไกล ผมฝันเฟืองทำเรื่องจักรยานน้ำลงปั่นในคลองหลายลำชมวิวทางน้ำได้สบาย ถ่ายทำเป็นคลิปลง YouTube อย่างตั้งใจ ขอ FC ติชมมาได้ จะคอยแก้ไขตามใจแฟนแฟน อีกเทรนหนึ่งฝึกหัดทำคู่กันแต่งเพลงร้องเพลงเสียงไม่หวาน ขอแรงใจทันสักนิดหนึ่ง ทุกกำลังใจ กด subscribe สุดซึ้งทำคลิปส่งคลิป ไปให้ถึง มือถือท่านทุกเครื่องเลย ขอฝากแฟนๆช่วยเชียร์ที่ยูทูบเบอร์ใหม่ คนนี้จะไม่ขอลืมพระคุณ ให้ความเมตตานึกว่าสงสาร คำจน ส่งเสริมช่อง ทองพูน จักรยานน้ำหน่อยครับแฟน อีกเทนหนึ่งฝึกหัดทำคู่กัน แต่งเพลงร้องเพลงเสียงไม่หวาน ขอแรงใจทันสักนิดหนึ่ง ทุกกำลังใจ กด subscribe สุดซึ้งทำคลิปส่งคลิป ไปให้ถึง มือถือท่านทุกเครื่องเลย ขอฝากแฟนๆช่วยเชียร์ที่ยูทูบเบอร์ใหม่ คนนี้ จะไม่ขอลืมพระคุณ ให้ความเมตตา นึกว่าสงสารคำจุน ช่วยส่งเสริมช่องทองพูน จักรยานน้ำหน่อยครับแฟนแฟน